เจอกันอีกแล้วครับกับคนคลั่งบอลประจำวันพุธที่ 22 กุมภาพันธ์ครับสำหรับเมื่อวานที่ให้ไปครับในหน้า YouTube 3 คู่ต้องขออภัยด้วยจริงๆครับไม่เป็นไปตามอย่างที่คิดไว้วิเคราะห์ไว้ครับสำหรับคู่แรกเมื่อวานครับแบ็กเบิร์นโลเวอร์เจอกับแบ็กพูลคู่นี้ให้ต่อแบ็กเบิร์นโลเวอร์ที่ราคาครึ่งลูกครับกินไปเต็มๆครับชนะไป 1-0 ครับสำหรับแบ็กเบิร์นครับคู่ที่2ครับลิเวอร์พูลเจอกับเรอัลมาดริดคู่นี้ให้ไปที่ราคาเสมอลิเวอร์พูลครับสุดท้ายแพ้ไป2-5คาบ้านเลยครับนำเขาก่อน 2-0 ไม่ได้ช่วยอะไรจริงๆครับสำหรับคู่ที่3ครับไอทันแฟรงก์เฟิร์ตเจอกับนาโปลีคู่นี้ให้รองไอทันแฟรงก์เฟิร์ตที่ราคาปอปาครับแพ้คาบ้านไปอีกแล้วครับ0-2ครับเสียไปเต็มๆต้องขออภัยด้วยจริงๆครับสำหรับเมื่อวานในหน้า YouTube ครับตัว VIP ที่ให้ไปในกลุ่มเมื่อคืนครับมิลวอลเจอกับเบอร์ลี่คู่นี้ให้ไปที่ราคาเสมอเบอร์ลี่ครับสุดท้ายจบ 1-1 ครับเจ้ากันไปครับสำหรับตัว VIP ต้องขออภัยด้วยจริงๆครับสำหรับฟอร์มเมื่อวานไม่ดีเอาซะเลยครับสำหรับวันนี้เรามาลุยกันใหม่เริ่มต้นกันใหม่ครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับเราไปเริ่มที่คู่แรกของวันนี้เลยครับคู่แรกของวันนี้เป็นการเจอกันระหว่าง RB ไลป์ซิกพบกับแมนซิตี้ครับเป็นการเจอกันในฟุตบอลแชมเปี้ยนลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดแรกครับสำหรับไลป์ซิกครับอันดับ 2 ของกลุ่ม F ครับพวกเขาเข้ารอบมาเป็นอันดับ 2 ของกลุ่ม F ครับสำหรับแมนซิตี้เข้ารอบมาเป็นที่ 1 ของกลุ่ม G ครับเราไปดูผลงานที่ผ่านมาของทั้งคู่เลยครับนัดที่ผ่านมาของ RB ไลป์ซิกพวกเขาบุกไปชนะโวบวกได้3-0ครับสำหรับแมนซิตี้ครับนัดที่ผ่านมาพวกเขา บุกไปเสมอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์1-1ครับสำหรับคู่นี้ครับเจอกันนัดล่าสุดเป็น RB ไลป์ซิกที่ชนะไป2-1ครับราคาวันนี้เปิดมาเป็นแมนซิตี้ทีมเยือนต่อที่ราคา1ลูกครับบอกเลยครับบอลคู่นี้สูสีกันเหลือเกินครับเจอกันวันนี้ครับ RB ไลป์ซิกเองก็ดีในบ้านเหลือเกินครับแมนซิตี้เองก็ดีครับช่วงหลังถึงแม้อาจจะมีสะดุดบ้างครับสำหรับคู่นี้ผมมองครับไม่น่าจะยิงกันขาดครับตอบ1ลูกแบบนี้ผมมองว่าแพงไปครับไลป์ซิกเองก็มีหมัดเด็ดในบ้านของตัวเองครับทีมใหญ่อย่างเรอัลมาดริดครับในรอบแบ่งกลุ่มก็มาพลาดท่าที่สนามแห่งนี้มาแล้วครับสำหรับคู่นี้ผมมองครับไลป์ซิกในบ้านค่อนข้างจะดีครับแมนซิตี้มีปัญหาตลอดครับในการเล่นเป็นทีมเยือนครับสำหรับคู่นี้ผมมองครับไม่น่าจะยิงกันขาดครับบอลราคา1ลูกแบบนี้ขออยู่บอลรองอย่างไลป์ซิกเจ้าบ้านดีกว่าน่าจะอุ่นใจกว่าเยอะครับสำหรับคู่นี้คู่แรกให้ไปที่รองอาร์เบไลป์ซิกที่ราคา1ลูกครับเราไปต่อกันคู่ที่ 2 ของวันนี้เลยครับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างอินเตอร์มิลานพบกับปอร์โต้เป็นการเจอกันในฟุตบอลแชมเปี้ยนลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดแรกครับเตะกันเวลาตี 3ตรงตามเวลาบ้านเราอินเตอร์มิลานครับเข้ารอบมาเป็นที่ 2 ของกลุ่ม C ครับสำหรับปอร์โต้เข้ารอบมาเป็นที่ 1 ของกลุ่ม B ครับเราไปดูผลงานที่ผ่านมาของทั้งคู่เลยครับ นัดที่ผ่านมาของอินเตอร์มิลานพวกเขาเปิดบ้านถล่มอูดินิเซ่ไป3-1ครับสำหรับปอร์โต้นัดที่ผ่านมาพวกเขาบุกไปชนะสปอร์ติ้งลิสบอนได้2-1ครับสำหรับคู่นี้ครับเจอกันนัดล่าสุดเป็นอินเตอร์มิลานที่ชนะไป3-2ครับราคาวันนี้เปิดมาเป็นอินเตอร์มิลานต่อครึ่งลูกบอกเลยครับบอลคู่นี้ครับ อินเตอร์มิลานครับ เจ้าบ้านดีเหลือเกินครับช่วงหลังครับปอร์โต้เองก็ดีเหลือเกินครับแต่วันนี้เล่นที่บ้านของอินเตอร์มิลานผมมองแล้วครับอินเตอร์มิลานน่าจะมีทีเด็ดครับมีหมัดน็อกครับในการน็อกปอร์โต้ครับปอร์โต้ช่วงหลังๆต้องบอกอย่างที่ผมบอกครับว่ามันดีครับแต่มักจะมีปัญหาครับในการเล่นเป็นทีมเยือนครับในแชมเปี้ยนลีกอย่างรอบแบ่งกลุ่มที่ผ่านมาครับปอร์โต้พวกเขาครับ ไปแพ้ในการเล่นเป็นทีมเยือนถึง2นัดครับสำหรับอินเตอร์มิลานครับไม่ต้องพูดถึงครับเล่นในบ้านดุดันจริงๆครับทีมใหญ่อย่างบาร์เซโลนายังเคยมาพลาดท่าที่สนามแห่งนี้มาแล้วครับในรอบแบ่งกลุ่มครับสำหรับคู่นี้ผมมองครับอินเตอร์มิลานเล่นในบ้านดีจริงครับน่าจะเฉือนได้ครับสำหรับคู่นี้ผมมองครับอินเตอร์มิลานในบ้านดุดันจริงๆครับคู่ที่2ให้ไปที่อินเตอร์มิลานต่อที่ราคาครึ่งลูกครับเราไปต่อกันคู่ที่3ของวันนี้เลยครับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างอิทัวโนพบกับเซาเบอร์นาโดครับเป็นการเจอกันในฟุตบอลลีกของ บราซิลครับสำหรับคู่นี้เตะกันเวลา 5:30 ตามเวลาบ้านเราครับสำหรับอิทัวโนเจ้าบ้านครับอันดับ14ของตารางคะแนนครับ9นัดที่ผ่านมาพวกเขาเพิ่งมี9คะแนนครับสำหรับเซาเบอร์นาโนทีมเยือนครับรองจ่าฝูงตอนนี้ครับ9นัดที่ผ่านมาพวกเขามีถึง20คะแนนครับสำหรับอิทัวโนครับนัดที่ผ่านมาพวกเขาเปิดบ้านชนะซานโตอังเดไป2-0ครับสำหรับเซาเบอร์นาโดครับนัดที่ผ่านมาพวกเขาเปิดบ้านชนะโบตาโฟโกไป2-1ครับสำหรับคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นเซาเบอร์นาโดที่ชนะไป1-0ครับสำหรับคู่นี้ครับราคาเสมอเซาเบอร์นาโดทีมเยือนครับบอกเลยครับคู่นี้ครับ เซาเบอร์นาโดครับทีมเยือนยังไงก็มาครับอีทัวโนครับเจ้าบ้านผลงานค่อนข้างจะกระท่อนกระแท่นครับถึงแม้นัดที่ผ่านมาจะชนะได้แต่บอกเลยครับมาเจอกับเซาเบอร์นาโดชั่วโมงนี้ต้านทานยากครับพวกเขาชนะมา5นัดรวดติดต่อกันครับสำหรับเซาเบอร์นาโดมองแล้วครับวันนี้ ไม่น่าจะแพ้ครับสำหรับทีมเยือนพวกเขาครับตอนนี้กำลังลุ้นแชมป์ครับเจอกับทีมอย่างอีทัวโนไม่น่าจะพลาดง่ายๆครับสำหรับคู่นี้ผมมองนะครับไปอยู่ฝั่งทีมเยือนครับเซาเบอร์นาโดที่ราคาเสมอยังไงก็ไม่มีเสียครับโอเคครับสำหรับวันนี้ครับ3คู่เน้นๆครับในหน้า YouTube ครับคู่แรกครับ RB ไลป์ซิกเจอกับแมนซิตี้คู่นี้ให้รอง RB ไลป์ซิกที่ราคา1ลูกครับคู่ที่2ครับอินเตอร์มิลานเจอกับปอร์โต้คู่นี้ให้ต่ออินเตอร์มิลานที่ราคาครึ่งลูกครับคู่ที่3ครับอีทัวโนเจอกับเซาเบอร์นาโดคู่นี้ให้ไปที่ราคาเสมอเซาเบอร์นาโดทีมเยือนครับสำหรับวันนี้ครับ บอล VIP ครับโอ้โหบอลมีน้อยแต่ผมจัดมาให้ทุกคนครับผมคัดมาเลยครับตัวนี้แน่นอนครับมันค่อนข้างจะมั่นใจครับเป็นการเจอกันระหว่าง พาลเมรัสครับพบกับบากันติโนครับเป็นฟุตบอลลีกของบราซิลครับเตะกันเวลา 7:35 ตามเวลาบ้านเราครับ 7:30 ครับ 7 โมงเช้าครับต้องบอกว่าเตะกัน เช้าเลยครับแต่บอกเลยครับทีเด็ดจริงๆใครอยากได้บทสรุปบทวิเคราะห์อย่าลืมครับ LINE แอดนี้ผมจัดให้ทุกคนแน่นอนครับ ช่วงนี้ครับกำลังดีครับ VIP ครับถึงแม้จะมีสะดุดบ้างครับแต่บอกเลยครับคู่นี้ผมเอาคืนทบต้นทบดอกแน่นอนครับสำหรับ วันนี้ครับก่อนจากกันกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากทุกคนครับด้วยการกดไลค์กด Subscribe กดติดตามครับให้กำลังใจตัวผมและทีมงานครับอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆจากทางเราครับสำหรับวันนี้ค่ำคืนนี้ครับดูบอลเชียร์บอลลุ้นบอลกันให้สนุกแล้วกลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้กับคนคลั่งบอลครับ